ตาวติงสาเทวะสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตา เทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมะ นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวานิมมะละ นิม ปรนิมมิตวัสสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริปรนิมมิตวัสสวัตตีนังเทวานังเทวาสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกทายเยอนุตตรัง อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนะวาธัมมะเนนะวาเทเวนะวา มาเลนะวาธัมมุนาวา เก เกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโรกาสัทโธอภุคัตคัจฉิ อะยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุละโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกทัญโยอัญญาสิวัตโกโกทัญโยติ อิติหิหังอายัสมโตโกทัญญัสสะอัญญาโกทัญโยเตวะ วะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบ ธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอนะ โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สิบเอ็ด สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอนุอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปะสมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเต สัก สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกาลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนุสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหัตถเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิน จะทักขิเนโกทัญโยปฏิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวาเนไมหังอาสุงอนันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโต ปฏิภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทักโกโสไมหังวัฒเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาราติทิลกามะมะเสสาสีติมหาเทราชิต วิชิตาชินสาวกาเอเต เอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชะลันตาสีเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิวาเม อาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัญชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมละปริตัญจะอาตานติยะสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปการิสันทิจาทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาละลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภายรัชตุปัทวะอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัชฌะมิหิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตูปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจะรามิชินะปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมะพิยุชิตะสพัตละติง โคลัมปนาละวกะ มัคขะมัทะ ถะยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตะขขมัตติสหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุตลังอิวคัพพินียาจินจายทิ กินจา จินจายทุตถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วา ทาพิโลปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิพุทธังมหิตถิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถะหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิทธิปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีกิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเม ยะสนโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปูเลตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวัสุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเป คะเลโพ ทิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเน นาภวันตุปูชิตาโสทิงกะโลนเต ทวิหารมันทะเล เท ราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สาลามิกาธา นาปฏิอุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสลา สัมปานาภูตา สุขิตาภวันตุเต ชะลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัตถโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพ ปิทุกขาสกโลนตุสังขยัง ธาตุจิลังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุงคลาสังโฆโหตุสมัคโควา อัตถายจาหิตายจา อัมเหลักขาตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยยามา ธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปี ปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชัตโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิงภาวายสัตตานังสมิทธิงเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะ คาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยัปปตตาจะนิพพยาโสกัปปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนา ภลิตาโหนตุคัจฉันตุ เทว ตาคตา สิบเจ็ดสุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จ จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจุตลจุตลพิษพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุวรรณะสุขะพละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่านเถิด